ใจเย็นไอ้ทิด ธิอาโก้ประกาศตัวรัก กุนแขม แต่งานนี้ไปดูเบื้องหลังสุดลั่น ต้องบอกว่าประเทศกัมพูชาพยายามที่จะผลักดันให้กุนแขมศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาให้เป็นที่รู้จักวงกว้างในเวทีโลกหลังจากที่พวกเขาอ้างว่าถือเป็นต้นกำเนิดของการต่อสู้ด้วยมือเปล่าถึงขั้นที่มีภาพปรากฏบนกำแพงนครรัฐ โดยเบื้องต้นพวกเขาตัดสินใจใช้การแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในรอบ หกสิบสี่ ปีถือโอกาสเผยแพร่ศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาให้ชาวโลกได้รู้จักด้วยการไม่ใช้คำว่า มวยไทย แต่ใช้ชื่อว่า กุนแขม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งสหพันธ์กุนแขมนานาชาติเพื่อหวังที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาติต่างๆทั่วโลกแถมล่าสุดยังได้มีการนำธิอาโก้เตเซรานักมวยชาวบราซิลที่เคยเดินทางมาหากินด้วยการชกที่บ้านเราไปเป็นแบรนด์ของศิลปะของพวกเขา ซึ่งงานนี้นักมวยแซมบ้าวัย สามสิบ ปีตัดสินใจเปลี่ยนชื่อในโลกโซเชียลจากไตอาโกมวยไทย ธิอาโก้มวยไทย มาเป็นไตอาโกเทคเซราคันคแมธิอาโก้กุนแขมพร้อมทั้งประกาศตัวว่ารักกุนแขมมากๆและจะขึ้นสังเวียนโดยใช้ศิลปะการต่อสู้ของเขมรนับต่อจากนี้ อย่างไรก็ตามงานนี้แฟนมวยของเพื่อนบ้านต้องสะดุดกับรอยสักที่แผ่นหลังของเจ้าตัวเมื่อมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ว่ามวยไทย มวยไทย นั่นเองงานนี้เลยไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะลบรอยสักนี้หรือไม่และถือเป็นเรื่องตลกกับการกระทำครั้งนี้ของเจ้าตัว สำหรับธิอาโก้เตเซราเคยเดินทางมาหากินในบ้านเราฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ตเคยขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการของบ้านเราทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยไฟท์มวยช่องแปดและมวยไทยไฟเตอร์เอ็กมาแล้ว